ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ พร้อมรับมือพายุฝนฟ้าคะนองรอบต่อไป แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ โดยนะครับในช่วงนี้ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับ ยังคงมีตกได้ในบางพื้นที่แต่เป็นส่วนน้อย ส่วนมากบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะถูกปกคลุมโดยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ซึ่งในขณะนี้มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนลดลงนะครับในช่วงนี้แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่อาจจะมีหลงเหลือที่บริเวณภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคกลางบางพื้นที่ แต่ฝนที่ตกในส่วนมากจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยแค่รินดินปรอยๆเท่านั้นนะครับอาจจะมีได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ส่วนนะครับในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็น จะดันบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางตอนใต้ของกัมพูชาให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคใต้ทำให้ในคืนนี้ฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคใต้จะเพิ่มขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รวมถึงจะมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกยันภาคใต้ฝั่งตะวันตกบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลส่วนประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเล็กน้อยส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับจะมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และอากาศจะหนาวเย็นลงนะครับโดยอุณหภูมิยังคงลดลงได้อีกนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลลดลงได้อีกบางพื้นที่ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส จากนั้นนะครับ สามถึงหก เมษายนความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนยังคงทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากนั้นนะครับ เจ็ดถึงสิบสอง เมษายนมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมจะมีกำลังอ่อนลงจึงทำให้เริ่มมีอากาศร้อนขึ้นนะครับ และลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้จะเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจึงทำให้บริเวณภาคเหนือจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะครับ จากนั้น สิบสอง เมษายนเป็นต้นไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมกับหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจึงทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ซึ่งนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงนี้บริเวณภาคใต้ เจ็ดถึงสิบสอง เมษายนจะมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องนะครับ และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่จากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมดังนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ขอให้ระวังฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และชาวเรือควรระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ